สวัสดีค่ะน้าตู้สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ได้ยินข่าวว่าฝันดีแม่นบ่ว่าแอม
ครับผมฝันดีครับ
จะได้น้อ
ฝันแนวไหนครับนาตู้เว้าสู่ FC ฟังหนะครับ
ฝันว่าได้ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยว
ได้ไปเที่ยวตามหมู่บ้านครับ
ค่ะ
ไปพ้อหมู่บ้านลับแลหมู่บ้านลับแลครับ มีพวกผีเด็กน้อย
ค่ะ
กับพ่อกับแม่มันพากันไปหาปลา
โอ
ค่ะ
้
ผีไปหากินไปหาปลา
ผีออกมาจากเมืองลับแลบ่ครับนี่
ครับ
ครับ
ออกมาจากเมืองลับแลพากันไปหาปลาผมก็ไปคือกัน ไปนำมัน
โอ้
น้องสากับน้องสาบักไงอยู่กลางภูเขานะครับ
ครับ
มันก็จับปลามาหลายมันก็โยกมันก็ยอกกันแหละปลาคอตัวหนึ่งมันเป็นเด็กตัวไหนล่ะมันมานะ
ค่ะ
ครับ
หมอนั่นว่าเด็กเก้า
ครับ
หมอหนึ่งมาเด็กหก
ครับ
อีกหมอที่สามก็ว่าหกเก้าเด็กสองโตมันมา
อืม
69
ครับ
ปลามาน้ำแปดเลยครับเจตังเนาะ
ปลาเป็นแปดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันบอกหกเก้าครับ
ฉันบอก69
อืม
ครับ
อืม
มันนี่ก็
ปลาเนาะแปด
มันบอกเลขแล้วมันก็ว่าไปสิพาไปรอหาพ่อข่อย
ค่ะ
พ่อข่อยนี่เก่งได้ มันว่าเก่งแบบไรเลยว่าไปแล้วพ่อมันก็เป็นยมทูตนะเป็นนาเป็นเขาข่วยนะ
โอ้
มาหยังแล้วว่าซั่นมาพาคนมาถามมึงเด็กอีกเนี่ยเอาสามโต
ค่ะ
เท่าไหร่ล่ะสามโตนะผมเลยถามมันมา970
970
ครับ
970เลขสามโตว
สามโต ครับ
จะได้บัดนี้นะตู้970ไปจะได้บัดนี้
970นี่ เขาบอกว่างวดนี้แน่นอนครับ
อ๋อ 970นี่งวดนี้นี่แน่นอนบ่ค่ะ
970 ครับ
ให้ FC จัดเต็มได้เลยบ่ฮู้จั่งใด
ที่จัดเต็มไปเลยครับ 100% เลยครับ
100%เลย
970ครับ
ตัวนี้100%นะคะท่านผู้ชม
เพราะว่า
โอ้ย
ผมมันจ่ายยมพยาบาลนะมาบอก
จายมวิบาลเลย
ครับ
อู้เจตังคือคัก
FC จัดเต็มได้เลยเพิ่นว่านะคะ
เป็นแล้วฟันดีคักกับฟันแบบมันมาบอกเป็นโตเลยฟัน
สุดยอด
จ่ายมพบาลกับ
แบบบ่ได้ตีเนาะ
อืม
ฝันแบบบ่ต้องตียากเนาะ
ผีเมืองลับแล
บ่ต้องตียากเลยครับ
อันบุญธรรม
ครับ
มาบอกเป็นโตเลย
งวดที่แล้วอันได้อยู่บ่ค่ะเลขเพิ่นได้บ่
งวดที่แล้วเขาบ่ครับนาตู้
เข้าบ่
บ่ได้มาตามงวดที่แล้ว
บ่ได้มาแม่นบ่
ครับแต่งวดก่อนๆน่ะเข้าเนาะครับเนาะ
เข้าอยู่ครับงวดก่อนๆเข้าอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นบ่ได้มาติดตามนะ
โอ้ แต่ว่าบ่มีไผมาตามเลขเลย
ครับ
งวดที่แล้วเขาตัวใดค่ะ
งวดที่แล้วมันก็08ครับ
28
มันเข้าแต่เลขศูนย์นะครับ
22
อ๋อเขาจะเลขศูนย์นะคะ
28ตัวครับเข้าเต็มๆเลยตัวครับงวดนั้น
งวดนั้นเข้า28อยู่ครับ
งวด
เอาอยู่สอง
ครับ งวดนั้นเข้า28เนาะ
ครับ
แต่งวดถัดมาให้8ให้80มาออก06ครับ
อืมให้80มาออก06 เขาแต่เลขศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ครับ แต่ว่า97นี่ แน่นอนครับกับ สองตัวนี่69ครับ
อืม
97กับ69
ครับ970ครับสามตัว
970
ครับ
970
เลขสามตัว
แต่ว่า
ครับ
น้าตู้มักเลขสองตัวคือ79จังซี่บ่ครับ
มา69
มัก69
ครับ เพราะว่า ผีเด็กน้อยมันบอก69นะครับ
อืมก็
ผมก็ถามว่ามันย่อปลาคอขึ้นมาสิ ปลาคอมันว่าปลาคอนี่เก้ามันมาหันขึ้นมาอีกเป็นหกมันมา
ค่ะ
โอ้โห
อืม
มันก็ว่า69มันว่า
ครับ
โอ
นะ
้
แต่ที่ว่าบ่คอใหญ่บ่ว่าที่บ่ที่ว่าบ่คอนี่เป็นเก้าบ่
เออ
ครับปลาคอเป็นเก้ามันมา
หันมาอีกเป็นหก
หันมาอีกเป็นหกมันมา
โอ้โห
ค่ะ
ก็บอกสองตัวเล็กหน่อยนั่น
ครับ
69ลูกจ้ายมพบาลเนี่ยลูกหลานมันนี่ล่ะ
โอ้
ครับ
มันก็พาไปหาพ่อมันนะ
โอ้ ลูกยมบาลพี่น้อง
อืม
พาไปหาพ่อมันนี่ล่ะพ่อข่อยนี่นะถือ ไม้เท่า จ่ายมพบาลนี่ล่ะนะแบบ ในบัตรในหยังในหนังกันนะครับ
แบบสามงามนั่นบ่ครับ
เป็น
ครับ
เป็นหอกนั่นล่ะครับเขาเอิ้นอืม
เป็นหอบ
ครับ
โตใหญ่
เบาแอมเว้าบันเคยตกนรกเนาะ
ครับ
พ่อบอกพ่อมันบอกเลยเอาแน่นอนว่ะ
เบิ่งหนังครับเบิ่งหนังคือกันกับประเทือง
บอกเลข
ว่า
ครับ
พี่น้องคิดตามเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นที่ไหนอีพอมันมาบอกเลขเพิ่นสามตัว
ค่ะ
970นี่แน่นอนครับ970 ผมก็
เพิ่นบอก
เก้า
มากครับเลขสาม
อืม
สามตัวนี้แน่นอนว่าซั่นพี่น้อง
ครับ
ครับ
ผู้ใดเข้ามาติดตามรับ
970
ครับ
ชมกะ
สามตัว
พิจารณาเอาเลยค่ะสองตัวนี่บ่หนักซ้ำสามตัวแม่นบ่คะนี่
พอๆกันเลยครับ
โอ
พอๆกัน
ปลาคอจักโตก่อครับนะตู้
้
บ่คอตัวเดียวครับมันหันมาจั่งสิว่า มันสู้ขึ้นมา บ่คอนี่เก้ามันมามันก็กลับหันหัวลงมาข้างล่าง69มันว่า
ค่ะ
อืม
อ๋อ69
เอาครับลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ
ครับก็ของเมียกับของเมียซ้ำนี่แหละครับความฝันนั่นครับ
กับน้าตู้ โอ้ครับ
เอาตัวเลขให้นะตู้โซ่ให้ FC เบิ่งแหน่บุญธรรม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าตู้ค่ะท่านผู้ชม
บอกสองตัวพ่อบอกสามตัวครับ ครับ
69970 69970ค่ะท่านผู้ชม ขอให้มิโชคมิลาภกับนาตู้เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ 16 กันยายน พศ 2567 ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมี 3 ดาวกัสิล่าท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ ก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมี 3 ดาว มีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอนมาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30 ล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ